สวัสดีครับ สวัสดี หมองไหนมันบ่ทันได้ใส่น้ำมันบ่นี่ถูหมองขาวๆมันก่อน ล้างที่ละข้างไปเดี๋ยวมันสิ
ครับพี่ขาว
มาล้างให้พี่ก่อน ถูแห้งเด้ นี่คนไอ้ใจอันนี้มันออก
เฮ้ยผมอย่างเครื่องนึงดำเครื่องนึง บัวมึงมึงคือดำ
ลากหัว
เสียใจ อย่าไหนเลย
ไฟลัก ไฟลักซอง ว่า อยู่บ้านไหน รักแม่
ที่ไหนมาไหนครับ นู่น มาไหน
ไอ้มาตัด
พระธาตุ
ไปหามิมวะ
ได้บ่
บัว
ไปหาท่านไหน
โอ้หา เห็นทางนึงก็อยู่โรงพยาบาลนี่เอาวะ
จะมีผู้ขอไปยังวันนี้
เอาบ่แม่น
นี่อยู่บ่มีเรื่องนี้
นี่
บ่หาอย่างเป็นยังไง
หาบ่ยากหรอกหาบ่เอา
ข้างเงี้ยมาอยู่โรงพยาบาล
ห้างบ่ใหญ่วะ ไอ้ว่าเที่ยวห้างใหญ่
อยู่ไสข้างไง
ข้างนอกคุณย้วน ป้าไหวคุณแม่
ก็ไปทางไหนหน้าผู้เด็ก
ป้าไหวอัน นี่แม่มองของแถวนี่ทางเนี้ยต้องคิดนี่แม่
ล่าง
อ๋อ
โอ้ยขั้นสายตะวันเนาะ
ก็สิไปเอาวะ
อยากตายปะ
ครับไปใครเขาซื้อดีล่ะนั่งนี่ นั่งละ
โอ้เรื่องยาก
100 200ผู้เด็กให้ไง
โว้ยคนซื้อให้ตัว
เขาซื้อแล้วเป็นผู้ซื้อ
แค่ 10 บาท20 บาทคืออยู่
หยัง
เอามาขายผมอยู่ไหม คนที่ซื้อรับซื้อห้าง ละ80
โอ้ถ้าได้หอดปานนั้นก็ค่าโคตรแล้ว
เอาไหมล่ะ
เอาห้างใหญ่ปานไหน
กันแล้วแต่ เหลือแต่สภาพห้างสวยห้างงามกันราคาก็ดี
ทั้งซ้ำนี่เดียวนี่
ไหน
ซ้ำนี่
ทำไหน
ซ้ำนี่
50เท่านั้น ต้องมีหัวน้ำเต็มเลย
นี่หัวน้ำเต็มเลย
โอเคจัดมา
ไปไหนบ่นี่
บอ มาเลย
เดี๋ยวพาอาบน้ำไป
เอาวะ
งามไหม
เอาถูกันยังเหรียญถูรถแล้วก็ยังเหรียญ
เนี่ยเอ้ย
ถ้าขางถูไปเนี่ย
รู้ละ ไม่ยินอะไร
ไอ้บูมร้านข้าวมันไก่
ไอ้ขาวเอ้ย
ไปมาเหรียญครับเรา
เงิน หล่อลื่น
มึงจะใส่กับที่หนักของมึงเลยรออยู่
สีขาวครับ
น้องหน้า พ่อกันหมู่บ้านกินไปเปิดด้วยกันเลย หมู่บ้าน หมู่บ้าน ตอนที่ เรากัน ไอ้น้องกันกันเกิดที่ไหน
ล้างรถครับครับ ล้างรถจะเหรียญ
มือใส่มือ
ถูไปทางคน ทางนั้นถูมันไปเนี่ย นี่เราบอก ปากกามึงคิดไหมกันนี่ไป เอา ครับไปออกไม่มั้ง ท้ายเดียบุ่มพาลุงขึ้นเดีย
มึงก็รู้แล้วครับ ไปมือเนี่ยถูแล้ว
สปาร์ตา
แชมพูผม
ใส่เขาใส่เขา ถูเขาถูถู เอาเร็วๆเร็วพอหยอกกันได้พอแล้วเนี่ย
เพื่อน บูมเป็นยังบูม
เป็นคนหล่อ
เหลียได้บูมมากินน่ะ แล้ว ถ้าแบบลอย
หล่อพ่อแก
ทำให้ดีที่สุด แล้วโอ้ อย่าบูม
ขัดหัวไง
ไม่อยากจริงๆวะอ้าวบูม อยากจริงวะ
มาไหม ไก่มาดู
นะ
ว่าศีรษะนาใส่
ถูด้านนี้เขา เขาดีไปเนี่ย
กูเราเนี่ย
ถูอีก ถูรอบนี้ก็ล่างก็พอเลย เอา นี่ให้เดี๋ยวนี้
พิตตี้ไปพิตตี้พิตตี้ พิตตี้นั่งรถ โต้ด่าไหม
ไปคาโชดาวไป
โอ้ยเฮี้ยนทางแม่เข้ามา
เก็บไปเท่านั้น เอาได้เดี๋ยวเอาไปตรงนี้ก่อนซื้อไว้ก่อน อีล่างมาแล้วเนี่ย เอา ตาก็มาถูไปดิ
เอาจัดดูไม่ถู
เดี๋ยวก็พาผม
มันบ่เทศดิ เทศเอาน้ำเกี้ยง เออนั่นละเทศข้างๆเลย มันปอโดน
ไป ตรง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  ตรง
เนี่ย
อยู่ไหน
นายพูดนายพูด นายพูดนายพูด
ไหนแม่
นะ ไปกระทะต้นไม้กระทะต้นไม้ เดี๋ยวพาไปพาไป ขอ เอาขาขึ้นเอาขาขึ้น
เนี่ย
ปั๊มปั๊มปั๊ม อยู่หลัง หลังอยู่นี่ตรง นี่ โอ้ยอย่ามาอย่ามา
เบิ้ง
โอ้ยเป็นยัง
เอาผ่านั้นมันในผ่านี่คน
มึงเฮ็ดเจ้าของเองมึงเฮ็ดเจ้าของเอง มาขอตากู เดี๋ยวหลังรถอันนี้เก็บมาก่อน ไป ไปอยู่รถเขามาก่อนมันบ่ฮอด
เอามาผม
นี่หรอ
แม่ ได้แล้ว มือให้เอ็นของเรา
หนาวบ่ไป
ฮะ
หนาวบ่
เบอร์เบอร์มา
มันเหนียวข้านี่ได้บ่
มือจะแดง
ฮะ เดี๋ยวต้องไปกล้องรถกัน
ไปแล้ว
มือนี่บ่ยกว่าไปที่นี่
ไม่ที่ยังที่
ไอ้เหี้ยขี้ยางสิมึงโอ้ยถ้าอันนั้นขี้ในคนนี้เลย มึงสนเราไปคือ มึงตกอันไหนบอกกดแม่งยังไม่ถึง ไปเหรอตู้ นอนหัวอยู่ผืนเหรอ
มันก็บ่ให้
นอนจะคลองเหรอ โง่ค่ะ
กูแต่มันก็บ่ให้ไป
เอาใจทุกอย่าง
เธอ
สุดท้ายชาติหน้าที่ฉัน
ใจเดียว ก็มีที่ดา บูกูบูมเธอ
เข้าไปใส่ดีไป
เดียว หาน้ำอยู่ ใบลังหา
ไปเข้าไปอาบน้ำปะ มึงไปสั่งไป
หาแล้ว
หาอีกเหี้ย
มาพี่
มาบุญ เอาหน้าไปได้ไหน
ห้องเทไป แต่ห้องสองมาเนี่ย
เปียกมืดแอด เอา เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แต้มไปเบิ่งเจ้าของอยู่ใน YouTube ด้วย นี่เห็นบ่
ไปเอาโซ่กูไป
รอเลย